안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 พวกเรา UnniUnnun
อันนี้อัน
เย้ค่ะวันนี้ก็ ITZY ออกเพลงใหม่ทุกคน ชื่อเพลงว่า
Loco
Loco นะจ๊ะอืมไปดูเลยค่ะ
yeah Loco
Loco อ๋อ Loco โอ้อยากได้สีผมเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยยูจินโอ้ยยูจินผมยาวแม่อุ้ยอุ้ย
อืมยูจิสวยมาก
อยู่นะยูจินอยู่นี่อุ้ยเหมือนแมวมาก
เก๋อยู่นะ
อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยใช่อ่ะโอ้ยชุดดีโอ้ยชอบชุดยูจินอ่ะว้าวโอ้ย วี อาร์ ลูกว้าวอืมปังโอ้โอ้
อุ้ยชอบสีขาว
โอ้ยใช่อ่ะ so ว้าวแซ่บอุ้ยสวยจังว้าวโอ้ยยูจินสวยมากโอ้โอ้แม่อุ้ยเบรกแดนโอ้เออจังหวะดีจังเลยอะ โอ้ ว้าวขึ้นเวทีแล้ว ชอบสีผมเยจีมาก
ต้อง
โอ้ ชี
기분이 up and down.
หอยแม่
crazy love.
โอ
Maybelline เป็นพ้รีเซนเตอร์สปอนเซอร์ปะ
<laughs> น่าจะใช่ โอ้ยยูนาน่ารักจัง อ๋อท่านี้
มงกุฎมันต้องมาตลอดเลย
โอ้ยน่ารัก ชอบ เป็นเพลงแนวเพลงแบบเหมือนเหมือนเหมือนทวายผสมกับ
อืม
มิสเอเลยอะ มิสเอป่าวะ
อืมใช่
เออ เหมือนทวายผสมมิสเอเบา
มีความแบบท่าเมาเลยนะตอนช่วงช่วงแบบเกือบเบรกแดนอะ
ๆเหมือนเหมือนไปอ่านมาว่าเพลงนี้เกี่ยวกับเพลงเออเป็น น้องๆเป็นแบบแฟนสาว เออแต่ก็ไม่รู้ว่าเนื้อเพลงคืออะไร อืม
ชอบสีผมยูจินมากเลยรอบสองอะที่เป็นสีเหลือง
อ่าที่เป็นไฮไลท์ใช่ไหม
อืม
เออแล้วมีหน้าม้าด้วย
ใช่คือจริงๆไม่ค่อยมีหน้าม้าเท่าไหร่ ไม่เคยทำให้ผิดหวังก็คือ แชยองก็คือผมสีแบบออกแดงชมพูอ่ะมันแบบแดงๆออกชมพูอ่ะแล้วก็
สีแดงตลอดเวลา
เออเออเออเลีย เลียคือลูกคุณหนูไม่ไหวชอบ แล้วคือยูนาดูเป็นเด็กแบบเด็กกว่าเดิมอ่ะ
น่าสวยมากเทนี้
เออ คือแบบหน้าน้องชัดอะทั้งตาทั้งแบบหน้าน้องคือแบบดี ชอบเพลงก็แอบติดหูอยู่นะ
ต้องฟังอีกรอบ
ใช่
สำหรับพี่นะ
คอยดู แกะท่าเต้นละหนึ่ง
ไปดูได้ที่ใน ไอ จี นะคะ ชอบท่าเต้นอย่างเงี้ย นี่ท่าเนี้ยมันต้องแบบ ต้องมา
แล้วก็ชอบชอบชอบเบรกแดน คือคือมันจะมีเบรกแดนที่เป็นกระน้ำอันนึงใช่ไหมแล้วก็เป็นอีกอันนึงที่แบบ
อืม
ซีนโผล่มาแล้วแบบเป็นแบบท่าเนี้ย
อืม
ชอบชอบจังหวะตอนนั้นมากชอบเพลงและจังหวะตอนนั้นอะ อืม
อืมแล้วก็ด้วยความที่แบบ ITZY มันเป็นแบบมงกุฎนี้ใช่ไหม
ใช่คราวนี้เป็นแบบนี้จ้ะ
แล้วท่าเขาก็เลยแบบ แล้วตอนจบก็แบบนี้
ก็คือขาดมงกุฎไม่ได้ ITZY ขาดมงกุฎไม่ได้
ใช่ ใช่ มงกุฎทุกเพลง
ฝาก ITZY ด้วยนะคะ เพลง Loco Loco
Loco
นั่นแหละคือน้องน่ารักมาก ฝากเอ็นดู ฝากติดตาม แล้วก็ฝากปั๊มยอดวิวให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน อ่ะฝากช่องเราด้วย
อย่าลืมอืม
อันนี้อันนั้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย